สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เธอต้องบอกฉันมาก่อนวันนี้เธอเป็นพุทธตาลเกศสุรางหรือว่ากาลเกตกันแน่
ว่า
อย่างนี้ดีกว่าขอเสียงแฟนๆละครพรหมลิขิตได้ไหมคะ
ใช่แล้วนะครับก็อยู่กับเนาะแม่กาลเกตเกศสุรางพุทธตาลส่วนนี้อึ่งเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ้าวนึกว่ายายกุยนะคะ
ฝั่งนู้นยายกุยค่ะ
อ๋อ
มาด้วยกันมาด้วยกันสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ตอนแรกจะให้ดิวมาเป็นสามตัวละครเลยแต่ว่าแยกร่างไม่ได้
ใช่ แยกร่างไม่ได้
ค่ะ
นะคะมาเป็นเบลล่าดีกว่าในวันนี้นะคะจ้ะ
ถูกต้องนะครับคิดถึงเบลมากเลยนะไม่ได้เจอกันสักพักเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับแต่ว่าเราก็ติดตามผ่านผลงานละครอยู่นะครับวันนี้ได้มาเหยียบกับงานตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
Lazada สิบเอ็ด สิบเอ็ด เบลจ๋าในฐานะ Lazada Family ของเรารู้สึกไงบ้างครับ
โอ้โห Lazada เขาไม่เคยแบบเบาอยู่แล้วอะเขาจัดเต็มตลอดอะค่ะคือตรงเนี้ยเขาเปลี่ยนลาน
ถูก
Parc Paragon ตรงเนี้ยให้มันเป็นแบบ trendy space
จริง
ค่ะ
มีที่ให้แบบถ่ายรูปน่ารักน่ารักเยอะมากและที่สำคัญคือมีให้เล่นเกมเราไม่ได้แจกของแค่แบบชิ้นเดียวอะค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
แต่ว่าแจกเป็นวินาทีเลยก็คือ สิบเอ็ด วิใครได้ไปเท่าไหร่ก็คือเอาไปหมดเลยอย่างเงี้ย
ถูกต้อง
ก็มีคนไปเล่นได้ไปหนึ่งร้อยกว่าชิ้น
ค่ะ โอ้โห
ถามจริง
โกหก
<laughs> แล้วก็เชื่อกันไปเลยนะคะหลายๆคนก็คือว่าจะต้องไปเล่นใหม่เพราะว่าอยากได้กันร้อยกว่าชิ้น
ใช่นะครับเรียกว่า
นะคะ
สิบเอ็ด วิไม่มีกักเลยเล่นกันไป สิบเอ็ด วิได้เท่าไหร่เอาไปเลยจริงๆ
ใช่นะคะ
นะครับแต่เจอทุกครั้งสวยทุกครั้งนะจ๊ะ
เออ
จริงไหม
จริ
สวยไหม
ง
ดูแลตัวเองยังไง
โอ้โห ก็เราก็มี Lazada ช่วยดูแลอยู่แล้วโดยเฉพาะ Last Beauty ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ หลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้เราสามารถเข้า hashtag Last Beauty เอ่อ
เทรนสวยต้องลองอ่า
เทรนสวยต้องลอง อืม
ใช่ ซึ่งอันเนี้ยค่ะเขาจะมีทริคต่างๆ ที่จะแบบเหมือนคอยแนะนำเราทั้งเรื่องของหน้า
ครับ
ผมหรือว่าจะเป็นสกินแคร์หรืออะไรต่างๆ
ค่ะ
วิธีการดูแลตัวเอง
อืม จ้ะ
เช่น เราจะทาลิปยังไงให้แบบมันติดทนนาน
อ่
โอ้
เขาก็จะมี trick ต่างๆ
า
หรือว่า เอ้ย ก่อนลงสกินแคร์ทำอย่างนี้สิแล้วจะแบบเออดีขึ้นอย่างเงี้ย
ค่ะ เออ
เข้าไปดูที่แฮชแท็กได้เลยอะ
ค่ะ
เพราะบางทีเนี่ยเรารู้แบบไอ้อย่างเราอย่างเงี้ยก็รู้แบบ skill งูงูปลาปลา
ค่ะใช
อืม
ทำไมแต่ง
่
ค่ะ
หน้าไปแล้วยะหย่าเร็วจัง
อย่าอยากแบบว่าอย่างนี้
อ่า
ยะหย่าบ้าป่าคือ
ไง
มันจะแบบ
หน้า
เออ
ว่า
มันหน้าเยิ้มเราก็เข้าไปเอาเทคนิคเขา
ถูกต้อง ใช่
ใช
หน่อยนึง
ค่ะวันนี้นะคะถ้าเกิดจะให้แฮชแท็กหนึ่งอย่างนะคะขออนุญาตเบลหันหลังเลย
่
หันหลังขออนุญาตดูทรงผมหน่อยนิดนึง
อ่าไหนเดี๋ยวขอดูหน่อยขอดูหน่อย
อ้าวเทรนสวยต้องลองคุณค่ะเป็นดิฉันที่ฉันจะถ่ายภาพทรงผมของเบลล่าลงไปแล้วก็แฮชแท็กเลยพรุ่งนี้
อ่า
ค่ะ
ค่ะไม่ใช่ใครดิฉันก๊อปก่อนเลยคนแรก
อ่า
เฮ้ยแต่มันน่ารักนะเธอมาดูเป็นหัวใจสองดวง
อ่า ใช่
ใช่
เออนี่แหละอ่า
นะคะอื มนี่เทรนด์สวยต้องลองนะคะทุกคนค่ะก็แชร์ trick กันไปนะคะก็ไปดูกันได้นะคะในแฮชแท็กเนาะคุณอ๋องเนาะนะคะ
ใช่แล้วนะครับแต่อย่างที่เราบอกไปนะครับว่าเราลงทุนกันถึงขั้นปิดตรงนี้ลาน Parc Paragon
ใช่
มาทำเป็น Lazada สิบเอ็ด สิบเอ็ด Trendy Space กันถามเบลแล้วกันว่าชอบอะไรในงานของเรามากที่สุดจ๊ะ
ค่ะ
ก็ชอบที่แจกของนี่แหละ
เนาะ
ใช่ มันคุ้มนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้มา ก็คือดูบรรยากาศงานวันนี้มาได้อีกนะคะ
ค่ะ
วันพรุ่งนี้ค่ะ ยังไม่หมดค่ะ
อืม
ใช่นะคะ
อีกอย่างหนึ่งที่ฉันชอบมากคืออะไรรู้ไหม
คืออะไร
เมื่อวานอ่ะเขาจะมีเป็นเหมือนแบบรูปปั้นผู้หญิงอยู่ที่เป็นใบหน้าผู้หญิง
อืม อ่ะ
Last Lady
Last Lady แล้วเราก็ไปถ่ายรูปใช่ปะก็จีเสร็จปุ๊บนางจะเอารูปหน้าเราอ่ะฉายไปบนหุ่นค่ะ
ค่ะ
อ่า
เราจะมีหน้าอยู่ในกลาง Parc Paragon แบบนี้จ้ามันเป็น Last Lady ที่เลิศ
อ่า
ใช
มาก
่
นะคะอ่ะก็มาอัปเดตเทรนด์กันได้นะคะก็ยังอยู่กันเนาะพรุ่งนี้เนาะคุณอ๋องเนาะนะคะจะ
ใช่ นะครับอย่าลืมด้วยแล้วกันนะครับ Giveaway Box ของเราก็พร้อมที่จะรอมาแจกของกับทุกคนอยู่ยังไงอย่าลืมมาร่วมสนุกกันกับบูธผู้สนับสนุนของเราด้วยนั่นเองนะคะ
ถูกต้อง ใช่ค่ะแล้วก็วันนี้นะคะพี่เบลล่านะคะเดี๋ยวยังอยู่กับเรานะคะ
จ้า
ค่ะ
มาร่วมสนุกกับกิจกรรมอีกเยอะแยะมากมายแน่นอนนะคะแต่ว่าตอนนี้นะคะเดี๋ยวให้พี่เบลล่านะคะพักสักครู่ดีกว่านะคะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ ยังไงขอบคุณพี่เบลล่ามากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครั
เจอกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บเบลล่าจ้า
เจอกันใหม่ค่ะ
ค่ะ
โอเคนะครับมาพร้อมความสวยขนาดนี
ตัวแม่ ถูกต้อ้ง
มันจึ้งมันใจ
มันจึ้งใจเป็นว่าตัวแม่ตัวปังของวงการบันเทิง คุณขา อยากจะกดน้องวินเข้าไปในรถเข็นของ Lazada เหลือเกิน ต้องการคนนี้เราล่ะอืม
แต่มันแพงหน่อยนะพี่
แพง
แต่ว่าทำไม
ทำไม
ไม่ต้องกังวลเพราะว่าเขามีโค้ดส่วนลดเยอะมาก
นี่ เดี๋ยว Lazada ช่วยเปย์ให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เริ่มปะเพราะมี last bonus สูงสุด หนึ่งหมื่น บา
นี่ไงผสมผสานคูปองเข้าไปอีก
ท
สองพันห้าร้อย
เอาล่ะวินอยู่แล้วก็ต้องเชิญอีกหนึ่งคนออกมาด้วยสิ
จ้ะ
แต่ทีนี้แต่ทีนี้เชิญคู่กันเลยแล้วกันขอเชิญอีกครั้งหนึ่งนะครับ น้องไบรท์และเบลล่าจ้า
เชิญเลยค่ะ มาเลยจ้ามาเลย
มาเลยจ้ะเพราะอะไรรู้ไหมที่เราต้องออกมาด้วยกันหมดเนี่ย
เพราะอะไร ใช่
เพราะเราต้องการให้ทั้งสามคน ได้มีการมาร่วมสนุกกันแบบจอยๆ
แก พอเขายืนกันสามคนบนเวทีอ่ะเราลงไหม
แก
แล้วใครรับเรา
ฮะ
พวกเราดูหมองอ่ะ
ทำไงดีอ่ะ
จากหน้าที่ดูยะหยาเราหน้ายะหยาเข้าไปอีก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากดเลยกดสินค้าใส่รถเข็นเลยใน Lazada
อ่า
ได้เลยคุณอ๋อง
นะครับเบลล่าพร้อมเล่นเกมไหมจ๊ะ
ค่ะ
พร้อมจ้า
นา วินละลูก
พร้อมไหมครับ
ไบรท์แล้วครับ
พร้อมครับ
สุดๆ
เออแก้วงี้ ใครคู่ใครดี
เกมของเราจะเล่นกันเป็นคู่
เออ
ไบรท์กับวินเขาก็ต้องคู่กัน ส่วนเบลล่า
อ่า
ก็ต้องคู่กับคนสวยอีกคนหนึ่ง
อ้าย
ฉันเอง
อ้าวส่งมาใหญ่ม่าก
ล้อเล นเดี๋ยวเบลล่ากับกอตจินะ
สู้นะ
สู้ค่ะ
สู้
สุดเลย
สู้ค่ะ
ก็คือเป็นอะไรพุตานคู่กับยายกุย
ไม่ให้เป็นคนอื่นเลยเหรอ
พอฉันเป็นอึ่งแล้ว
อ่ะก็ได
เป็น้ยายกุย
ก็ได้เรามาด้วยกัน
กติกานะครับเราจะเล่นเกมอะไรดีกอตจิ
ค่ะจ้ะ เป็นเกมฟีว่าใบ้คำเหมือนเดิมแต่ว่าใบ้ไหนร้องคนเดียว
เฮ้ย
เป็นก๊อตจิกับเบลล่าร้อง
ใช
ได้ไหม
่
ได้ไหม คนอยากฟังไหมเนี่ย นะ
อ่ะเดี๋ยวต้องรอดูเดี๋ยวต้องรอดู
จ้ะ ค่ะ
ถ้าจะทำได้ไหมครับไบรท์ครับไบรท์คิดว่าทำได้ไหม
ลองดูครับ
อ่า
งั้นเราแบ่งไหมคุณไบร์ทกับคุณบินถ้าคุณทำได้คุณอยากทำประมาณห้าหรือหกข้อดีสมมติว่าเราแบ่งครึ่ง
ได้ครับ ผมตามไม่ทันครับขออีกที
เพราะว่าเราเป็น
เราต้องทำให้ได้สิบเอ็ด
อ่ะสิบเอ็ดข้อสิบเอ็ดข้อโอ
ใช
ใช่ไหม่ก็เลยจะถามว่าคู่
เค
เออ
คุณอ่ะจะทำสักหกข้อหรือห้าข้อด
เออเออ
อ๋
ี
เออค่ะ
อ
ห้าเรื่องเนาะ
โอเคห้าข้อ
ห้าข้อเบลงั้นเราทำหกข้อนะ
ได้ค่ะ
โอเค
ฉันฉันชอบที่คู่เนี้ยดูถ่อมตัวเรื่อง
ค่ะ
แล้วก็ชิงเลยห้าละกันครับ
ค่ะ ค่ะฝ่ายหญิงก็นำไปเลยหกข้อนะคะแต่ทำได้แน่นอน
อ่า โอเคใครจะทายใครจะใบ้ก่อนดีจ๊ะ
ค่ะ เออใครจะทายใครจะใบ้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมทายก่อนก็ได้ครับ
โอเค
ค่ะ
เดี๋ยวไบรท์กับวินจะทายก่อน
ค่ะ
เชิญด้านนู้นจ้ะ
จ้า
เบลล่ากับก๊อตจิเชิญตรงกลางเวที
เราต้องอยู่ตรงนี้แล้วเราเป็นคนไทยเราต้องใส่หูฟังด้วย
เป็นคนไทยต้องใส่หูฟัง
ค่ะ เราไม่ได้เล่นกันเองค่ะ
เอาเหรอ
จ้ะ
โอเค
ค่ะได้และมีหูฟังสองอันเนาะหนูกับเบลใส่คนละอัน
อ๋อไม่ใช่ว่าแบบนี่ใบนี่ทายอะไรอย่างนี้เหรอ
อืม
มีอันเดียวเดี๋ยวก่อนนะเราจะแข่งกันหรือเราจะช่วยกัน
มีอันนี้
เราช่วยกันไม่ใช่หรอ
ถ้าเราช่วยกันเราต้องมีหูฟังสองอัน
เรามีกี่อัน
แป๊บนึงแป๊บนึงสองคนนี้มายืนหล่อๆเลยตรงนี้แล้วก็ ในระหว่างที่เขาอธิบายกติกากัน
เออช่วยกัน ใช่นะคะอ่ะเธอใส่ก๊อตจิไม่ต้องใส่
ค่ะ จ้ะ ค่ะได้เลย
เพราะก๊อตจิเขาอายุเยอะแล้วเขาหูไม่ค่อยดีอยู่แล้วแหละ
ทำไมอ่ะ อ๋อเหรอ
อ๋องอ๋องเบลถามว่าทำไมอ่ะ
โอเคได้
ค่ะอืมโอเคอ่ะ
อ่ะพูดง่ายๆหูตึง
ใส่เลยนะคะอ่ะเตรียมตัวหกสิบวินาที
โอเค
เอาจริงนะใส่ราคาเท่าเดิม
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่ได้ยินเหมือนเดิม
เดี๋ยวเขาอาจจะเปิดเพลงเข้ามาก็ได้
เออ
แหมเบลเราก็แอบทำเป็นมันไม่ได้ยินสิเธอ
ทำได้เหมือนกัน
เอาใหม่
ได้ยิน
นะคะ
ลองใส่ลองใส่ดูลองใส่ดู
เท่าเดิมเลยแม่
เออเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้พี่ใบพี่วินนะคะหันหน้าเฉียงเฉียงนิดนึงเผื่อว่าให้
ลองใส่ดู
ด้านล่างได้ช่วยเหลืออะไรอย่างนี้
แป๊บนึงทุกคนทุกคนเบลล่าได้ยินไหมได้ยินไหม
ไม่ได้ยินเสียงกรี๊ดอะไรเลยค่ะ
ยังไม่ได้ใส่ค่ะยังไม่ได้ใส่
เก่งมาก เก่งมาก
<laughs> ยังไม่ได้ใส่นะคะหรือยังไงคะขยับนิดนึงพี่เบลขยับทางนี้นิดนึงนะคะพี่เบลค่ะอ๋อพี่ไปพี่วินพี่ไปพี่วินขยับตรงนี้นิดนึงโอเค ได้เลยค่ะ
ทุกคน
ยังไง
มีการเปลี่ยนแปลงกติกาเพราะรู้สึกว่าการช่วยกันเนี่ยมันดูเอื้ออาทรฉันทีเกินไป
เออ
ทั้งคู่ต้องแข่งกันสรุป
เอาเหรอ
ต้องแข่งกัน
ก็ได้ไม่ติดค่ะ
ก็จิรอบหนึ่งก็จิเบลล่ารอบหนึ่งไบรท์วินรอบหนึ่ง
เออ
ใครเล่นก่อน
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปทายก่อน ใช่ไหมผมเข้าใจถูกไหม
ทีละคนทีละคนใช่ไหมฮะ
โอเคงั้นคุณเล่นก่อนนะ
โอเค ได้พี่
เดี๋ยวผม
อ๋อ
ไบร์ทมาทาย
โอเค
โอเค
ก่อน
ได้เลย
ใครจะทาย
พี่ไบร์ททาย
ต้องเลือกเลย
ผมทายผมทาย
อะไรนะ ใช่เราพักก่อนให้เขาเล่นก่อนอ่ะเบลเอาหูฟังให้พี่ไบ
ใช่ คุณไปดูคุณไปยืนดูก่อนโอเค
ร์ทค่ะโอเค
รอบนี้นะครับเราจะแข่งกันคนละรอบไบรท์วินหนึ่งรอบก็จิเบลล่าหนึ่งรอบ
ค่ะ จ้ะ เอ่อไม่มีการสลับกันนะดังนั้นคนทายคนใบ้ก็คือว่ารับหน้าที่นี้ไปคนเดียว
นะครับ คนเดียวเลย ถูกต้อง
ค่ะ
โอเคไหมครับ พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
ครับ
หกสิบวิ
โอเค
คุณต้องแข่งกันแต่คุณต้องทำให้ได้เกินสิบเอ็ดข้อ
ค่ะ
พร้อมนะครับ
ได้ยินปะ
ได้ยิน
บาย
ถามว่าได้ยินป้าไบร์ทตอบไม่ได้ยินแปลว่า
อ่านปากได้ไงอ่านปากอยู่อะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
บาย
ค่ะ
บาย
ตอบได้ไงเนี่ย
อ่าแสดงว่าไม่ได้ยิน
เห็นไหมล่ะเออ
ไม่ได้ยินแล้วพร้อมนะจ๊ะ หนึ่ง
พร้อมครับ
สอง ไปจ้ะ
เออเออ ทาทา
Eye cream
เฮ้ย
แป๊บนึงทุกคนหยุดเวลาหยุดก่อนหยุด
ทำไมทำไมทำไมเกิดเรื่องเหรอ
หยุด วิน
ยังไง
ครับ
เธอไม่มีสิทธิ์ใบ้แบบนี้นะ
เขาว่ายังไง
อ้าวเหรอ อ้าวก็ใส่หูฟังอยู่แล้วนี่
ห้ามพูดเหรอ
วิน
เขาอ่านปาก
เออมันได้ทั้งรูปปากแล้วก็ได้ทั้งท่า
ได้
ใช
ทาง
่
แต่ไม่อยากให้เธอใบ้คำนี้อ่ะ
ไม่งั้นใส่หูฟังทำไมถ้าเกิดว่าไม่พูดกับ
ไม่เผื่อว่าเออ
ห้ามพูดเหมือนว่าไงห้ามพูดห้ามพูดคำตอบ
เออ
อ๋อห้าม
ใช่ไหม
โอเค
พูดคำนั้น
ห้ามพูดคำตอบ
อ๋อโอเคโอเค
ได้เลยครับได้เลย
ไม่งั้นมันจะง่ายเกินไปกับการที่วินใบ้ว่า
โอเค ได้ครับ
ต่อนะ
หนึ่งสองต่อจ้ะ
ไปค่ะ
โลชั่น มอยเจอไรเซอร์ครีมทาหน้า
เอ้ย
ครีมทา
มีคำว่าครีมมีคำว่าทา
ทาอะไร
ครีมทาผิว
ไม่ใช่อะไรดูดูเพื่อน
ครีมทาแก้ม
เฮ้ย
ครีมทาครีมแต้มสิว
เฮ้ย
ครีมทาอะไรครีมทาสิวถูก
ครีมทาสิว โฟมล้างหน้า
ไม่ใช่โฟมล้างหน้ามีคำว่าล้างหน้า มันคืออะไร
เจลล้างหน้า
เจลล้างหน้า แต่ฉันชอบการที่ออกมาพูดแล้วก็ไปยังได้ยินนะ เออ
ถอดหูฟังไหม
เออมาต่อต่อค่ะต่อ
ครีมทาแต้ม eye cream
eye cream ถูก
คำว่าได้ยังไงดีเออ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 
อะไรอะอะไรครับตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร
เออไป ชัดเลยชัด
พารากอน
ใกล้ใกล้
ไม่ใช่
งานอะไรงานอะไร
ลาซาด้าสิบเอ็ด
เออเออ มีมีอะไรมีอะไรส่วนลดอะไรคูปองอะไร
ลาสโบนัส
ร้านอะไรร้าน
ลาสโบนัสโอเค
เออ เก่งขนาดไหนตอบได้ค่ะ แล้วจะไม่ช่วยเขาทำไมคะเบล
สิบห้าวิสุดท้ายจ้ะ
อาหารเสริม
อะไรคะ
อะไรอะไร
โอเคอะไร
วิตามินซี
เออวิตามินซีเก่งมาก
แป๊บนะ รู้เลยเหรอ
ครีมทาผิว
หมดเวลา คุณคะ
ยังไง
แค่เขาทำท่าเนี้ย
ท่าไหน
เขาก็รู้กันแล้วจ้าว่าคือวิตามินซี เพราะเขารู้ใจกัน เข้าใจยัง
รู้เลยเหรอแค่นี้รู้เลยเหรอวิตามินซี เบล
ค่ะ
รับศึกหนักแล้วพวกเรา
ค่ะ
คุณขา
ขอไปสรุปคะแนนแป๊บ
ได้ขออนุญาตไปดูคะแนนก่อนแค่นี้วิตามินซีรู้เลย
เขาบอกว่าเขาจะทำห้าใช่ไหม
จ้ะ
และคะแนนที่เขาทำไปได้คือ
คือ
หกคำหกคะแนน
โอเคเราเบาใจละ
คู่ของคุณต้องทำให้ได้ห้า
ค่ะ จ้ะ
ค่ะ
skin ปลดล็อกหูทองคำถึงเกิดขึ้น
อยู่ที่ดิฉันเลยเหรอ
ค่ะ
ถ้าคู่ของคุณทำได้สี่
ค่ะ
ทุกคนตรงนี้จะไม่ได้ฟังอะไรทั้งสิ้น
เราพลาดและที่เราอ่ะเล่นทีหลัง
แล้วมันถ้าเราโดนสาปเราทำไงอ่ะ
ใช่อะสิคะไม่
แต่เราทำ
เดี๋ยวเราร้องแทนเองเลย
โอเคนะคะคนถ่ายไป
เงียบกริบเงียบกริบ
คนถ่ายไปกว่าครึ่งเลยนะก็จินะคะร้องเพลงขึ้นมา
ชอบที่เบลล่าบอกว่าถ้าเกิดเราทำพลาด
เออ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเบลล่ากับรอจีร้องให้ฟัง
ค่ะ
แล้วมันเงียบกริบค่ะ
ค่ะถือว่าไม่ได้เป็นการชดเชยเลยถือว่าเป็นการซ้ำเติมด้วยซ้ำ
โอเคอ่ะสองคนดู standby ด้านนู้นก่อนจ้า
มาค่ะเราทำได้ค่ะ
ใครทายใครใบ้
ทำได้ทำได้สู้
โอเคขอหูฟังให้เบลล่าจ้ะ
พี่เบลไปอยู่ตรงนั้นแสดงว่าพี่เบลเป็นคนทายนะ
ค่ะ
โอเค พี่น้องวินถือสคริปต์ให้หน่อยได้ไหมคะจ้า
ยินดีมาก
โอเค ฝนเริ่มมานะคะหลายๆท่านใส่ใส่เสื้อกันฝนรอไปได้เลยนะคะ
ใส่เสื้อกันฝนรอไปก่อนได้จ้ะถึงแม้ตกปล่อยๆแต่ว่าเรา
ค่ะ
กันไว้ดีกว่าแก
อ๋อฉันไม่น่าให้ฉันไม่น่าให้พี่น้องวินถือสคริปต์เลย เขาดูเป็นทรงพิธีกรได้มากกว่าฉันอีก
ใช่
และในช่วงต่อไปนะครับผมก็นำเสนอ
ไป วิน
ว่าให้ทุกคนใส่เสื้อกันฝนก่อน
วิน
เอาละแก
ไม่เอาอย่าทำแบบนี้
อ๋อได้ขอโทษครับ
เอาละแก
เดี๋ยวผี
เบล
คนละหน้าที่ขอโทษครับ
ผลัก
เบลมาพวกเรา
พร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
หกสิบวิสำหรับคู่ของคุณพร้อมแล้วไปค่ะ
จ้ะ จ้ะ
เออ